คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ Chief Innovation Officer จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ส่วนงานที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนนวัตกรรมภายในองค์กร หรือเป็นผู้ที่รับผิดชอบหลักในการดำเนินงานด้านนวัตกรรมในแต่ละองค์กรค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดความภูมิใจนะคะในการเป็นส่วนสำคัญในการร่วมส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรมของประเทศไปสู่การเป็นชาติแห่งนวัตกรรมนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธัญญานุภาพอนันทนะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้เข้ารับมอบเข็มที่ระลึกและประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ Chief Innovation Officer จากดร.พันอาจชัยรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า NIA นั่นเองนะคะ ที่ห้องบอลรูมโรงแรมพาร์คไฮเอทถนนวิทยุกรุงเทพค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรม โดยมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยอย่างไม่หยุดนิ่งนะคะโดยได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในระยะที่ 13 ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ปี 2566 ไปจนถึง 2570 ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะเป็นแผนกลยุทธ์ที่มีเป้าหมายสำหรับขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยรวมเนี่ยให้ตอบสนองต่อเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ ตรงตามความต้องการของสังคมนะคะ ทั้งในระดับพื้นที่และประเทศค่ะ โดยมีการมุ่งเน้นไปในเรื่องของการบูรณาการความเชี่ยวชาญในสาขาที่หลากหลายด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะก็ได้ปักธงเพื่อที่จะเป็นการยกระดับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม หรือว่าที่เรียกกันว่า Innovation University นั่นเองนะคะ ก็นับเป็นโจทย์ที่ท้าทาย มีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันค่ะ โดยมีการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้วยการผนวกความคิดสร้างสรรค์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ในการแก้ไขปัญหาค่ะ รวมไปถึงการพัฒนาการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับบริบททางการศึกษาที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงต่อยอดงานวิจัยสู่นวัตกรรม ที่สามารถสร้างผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมอย่างมีนัยสำคัญ ตลอดจนเป็นที่พึ่งให้แก่ชุมชนด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast